สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ วันนี้เราไปอยู่ที่สาขาวังบัวนะครับ อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้เราจะมาพามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นคูโบต้า L3218 นะครับ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้าแล้วก็มีผานหลังให้นะครับผม ดูสภาพรอบๆเป็นครับ อันนี้สภาพสวยครับ พร้อมใช้งานครับ เครื่องดีเกียร์ดี 4D ครับผม ไฮดรอลิก ยกไวมากครับ ดูเดือยนะครับ กิบกิบครับคันนี้ คันนี้มาในเพียงแค่ราคา 375,000 บาทนะครับผม มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาท แล้วก็ส่งฟรีจากทางร้านเรา 300 กิโลแรกนะครับผม เรามาดูชั่วโมงการทำงานนะครับผม ชั่วโมงการทำงานคันนี้มาแค่เพียง 352 ชั่วโมงเองนะครับผม ระบบไฟพร้อมครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม เบอร์โทรติดต่อได้ที่ 081 3655997 0816055237 นะครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ ช่างสตาร์ทเลยครับ ขอขอบคุณ ลูกค้า ที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอขอบคุณครับ